สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 420 ตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นหลงอวินเหินร่างมากับมีดที่5นั้นต้วนหลิงเทียนก็ได้แผ่พุ่งพลังวิญญาณออกไปอย่างถึงด่านพลังบ่มเพาะของอีกฝ่ายเรียบร้อยแล้ว หลอมรวมธรรมชาติขั้นที่2ถึงแม้ว่าต้วนหลิงเทียนจะตกใจเล็กน้อยแต่เขาก็ไม่ได้แปลกใจอะไรสักเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นกระบี่ที่13อาจารย์ของซูหลี่หรือมีดที่5อาจารย์ของหลงอวินต่างก็เป็นผู้นำหมู่บ้านของแต่ละสาขาในด่านมีดดาบ แม้ว่าด่านมีดดาบจะเป็นเพียงขุมพลังอันดับ3ของดินแดนรอบนอกทั้งหมดแต่กระนั้นแล้วทรัพยากรบ่มเพาะพลังก็ยังเป็นอะไรที่ไกลห่างจากราชอาณาจักรจะเทียบเทียมได้ ในสายตาของผู้คนทั้ง10ราชอาณาจักรนั้นผลไม้วิญญาณสำหรับให้ตัวตนด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติใช้คงมีเพียงแต่โชควาสนามิอาจแสวงหานำพาแต่ในด่านมีดดาบยังมีคงคลังจัดเก็บเอาไว้เสมอ และในฐานะที่เป็นถึงผู้นำหมู่บ้านกระบี่และว่าที่ผู้นำหมู่บ้านมีดดาบไม่ว่าจะกระบี่ที่13หรือมีดที่5การจะเอาผลไม้วิญญาณเหล่านั้นมาใช้ก็ไม่ได้นับว่ายากเย็นอะไร ดังนั้นต่อให้ด่านพลังของหลงหวินกับซูหลี่จะทะลวงไปยังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่2ต้วนหลิงเทียนก็ยังไม่ได้ประหลาดใจอะไรเท่าไหร่ แต่หากจะพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็ต้องยอมรับว่าอัตราก้าวหน้าของหลงอวินนั้นนับว่าเหนือล้ำกว่าผู้ใดในราชอาณาจักรต้านจริงๆเพราะในตอนที่ดำเนินการประลองจัดอันดับประจำราชอาณาจักรนั้นหลงอวินยังเพิ่งบรรลุด่านพลังอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7เท่านั้น กล่าวได้อีกอย่างว่ามันสามารถใช้เวลาเพียงแค่1ปีในการทะลวงด่านพลังจากอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7มาถึงหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่2ความก้าวหน้าดังกล่าวมหาศาลพอที่จะทำให้ผู้คนทั่วไปตะลึงค้าง จัดเจ้า นี่เจ้ารู้ได้ยังไงกัน เมื่อได้ยินเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดต้วนหลิงเทียนหลงอวินถึงกับเผยความหวาดกลัวบนใบหน้าแววตาของมันยังเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ เพราะสุดท้ายแล้วตั้งแต่มันทะลวงผ่านด่านพลังมามันก็ยังไม่ได้ลงมือต่อสู้อะไรสักครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นถ้าจะให้กล่าวกันตามหลักเหตุผลแล้วนอกจากอาจารย์ของมันที่เห็นผลการฝึกสมควรไร้คนนอกล่วงรู้ว่ามันทะลวงไปยังด่านพลังหลอมรวมธรรมชาติขั้นที่2เพราะมันก็เพิ่งทะลวงไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เมื่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวทั้งไม่อยากจะเชื่อของหลงอวินต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้แยแสมันสืบไปเพียงหันมองไปยังคนอื่นๆของ10ราชอาณาจักรที่มาถึงกันแล้ว ไม่นานอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้ง100คนของ10ราชอาณาจักรรวมเขาแล้วก็มารวมตัวกันครบ ในขณะเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วพร้อมกล่าวพึมพำอยู่คนเดียวดูเหมือนอีกไม่นานการประลอง10ราชวงศ์ก็จะเริ่มแล้ว ราวกับจะระงับคำบ่นของต้วนหลิงเทียนก็ไม่ปานเสียงเสียดหูจากการแหวกฝ่าสายลมพลันดังขึ้นจากทิศป้อมหมาป่านพาเขตในและเสียงเพียงดังสั้นๆก็บรรลุมาถึง ทันใดนั้นปรากฏร่างสองร่างลอยอยู่บนน่านฟ้าเหนือเวทีประลองของป้อมส่วนนอก ทั้งสองคนที่มาสวมชุดเขียวเครื่องแบบของป้อมหมาป่านพาและลายปักหมาป่านภาพนอกเสื้อของทั้งคู่นั้นดวงตาหมาป่านพาเป็นสีทองเด่นหรา ตัวตนของพวกมันเผยให้รู้กันอย่างกระจ่าง พวกมันทั้งคู่เป็นรองหัวหน้าป้อมหมาป่านพา รองหัวหน้าป้อมหมาป่านพาหนึ่งในนั้นนับเป็นคนแปลกหน้าในสายตาของต้วนหลิงเทียน ส่วนอีกคนก็เป็นฟงเหวยที่เพิ่งมาหาเรื่องเขาเมื่อ2 วันก่อนพร้อมกับประมุขตระกูลตงกัว ต้วนหลิงเทียนยังเห็นได้ว่ารองหัวหน้าป้อมหมาป่านพาคนใหม่ที่เพิ่งเคยเห็นถ้าจะมีสถานะตำแหน่งที่สูงกว่าฟงเหวยพอสมควร เพราะยามลอยล่องอยู่ในอากาศฟงเหวยนั้นเพียงยืนอยู่ด้านหลังคนผู้นั้นอย่างเงียบงันท่าทางยังให้ความเคารพไม่น้อย คนผู้นี้เป็นชายชรารูปร่างผอมแห้งหากแต่แววตายังทอประกายปานเปลวเพลิงไม่คล้ายกับแววตาของชายชราไม้ใกล้ฝั่งแต่อย่างไร ข้าคือรองหัวหน้าป้อมหมาป่านพาหนิงข้าน ส่วนอีกคนที่อยู่ข้างข้าก็เป็นรองหัวหน้าป้อมหมาป่านพาเช่นกัน เรียกว่าฟงเหวยชายชรากวาดตามองทุกผู้คนของ10ราชอาณาจักรก่อนจะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสงบแนะนำตัวเองกับฟงเหวย ยินดีที่ได้พบท่านรองหัวหน้าป้อมตอนนี้เองก็มีคนมากมายประสานมือคารวะโค้งคำนับ แน่นอนว่ามีไม่กี่คนที่ปฏิเสธการก้มหัวคารวะ คนเหล่านี้เป็นคนของกลุ่มต้วนหลิงเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆหลังจากที่หนิงข้านแย้มยิ้มให้คนอื่นๆแล้วสุดท้ายสายตาของมันก็เบนมาตกยังกลุ่มขอต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกระพริบวูบขึ้นมาเมื่อเห็นร่างสองร่างในกลุ่มต้วนหลิงเทียน กระบี่ที่13มีดที่5ข้าไม่คิดเลยว่าพวกเจ้าสองคนจะมาที่ป้อมหมาป่านพาด้วยกันได้ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะยกโทษให้ที่ทางเราต้อนรับไม่ดีเป้าหมายสายตาที่หนิงข้านจับจ้องไปย่อมเป็นกระบี่ที่13และมีดที่5ไม่ผิดเพี้ยน กระบี่ที่13และมีดที่5นั้นตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้นำหมู่บ้านกระบี่และมีดดาบไกลๆก็ว่าได้ ส่วนที่สำคัญก็อยู่ตรงนี้ในอนาคตทั้งคู่จะมีศักดิ์ฐานะอันใหญ่โตเรียกว่าเป็นผู้นำด่านมีดดาบร่วมก็ว่าได้ ดังนั้นต่อให้เป็นหนิงข้านก็ไม่กล้ากล่าววาจาดูหมิ่นหรือเสียดสีอะไรกับคนทั้งสอง เท่าหนิงเจ้ากระทำเรื่องราวของเจ้าไปเถิดถือเสียว่าพวกเราทั้งคู่ไร้ตัวตนที่พวกเรามาวันนี้เพียงดูความก้าวหน้าของศิษย์ทั้งสองเท่านั้นมีดที่ห้าจับจ้องไปยังหนิงข้านอย่างเฉยเมยค่อยกล่าว มีดที่ห้าข้าเพียงแต่ได้ยินกว่ากระบี่ที่13รับศิษย์หรือเจ้าเองก็รับศิษย์ด้วยแล้วหนิงข้านกล่าวถามด้วยความแปลกใจเล็กน้อย ทักทายเขาตอนนี้เองมีดที่ห้าพลันหันมองมายังหลงอวิน ยินดีที่ได้พบ รองหัวหน้าป้อมหนิงหลงหวินไม่กล้าขัดคำอาจารย์ก้าวออกมาประสานมือคารวะโค้งให้อีกฝ่ายเล็กน้อย ฮ่าฮ่าไม่เลวไม่เลวเลยหนิงข้านแย้มยิ้มพร้อมพยักหน้าให้หลงอวินก่อนที่จะหันไปมองซูหลี่ส่วนเจ้าสมควรเป็นศิษย์ของกระบี่ที่13ใช่หรือไม่เท่าที่ข้ารู้สำหรับกระบี่ที่13แล้วคงยากที่คนธรรมดาจะเข้ามาเป็นศิษย์เขาได้ข้ารู้ว่าเจ้าสมควรมิธรรมดาแน่นอน รองหัวหน้าป้อมหนิงกล่าวชมเกินไปแล้วซูหลี่กล่าวตอบอย่างสุภาพ ในเวลาเดียวกันนั้นเองนอกจากสายตาที่มองไปยังซูหลี่แล้วสายตาของเหล่าอัจฉริยะทั้งหลายไม่เว้นคนของราชอาณาจักรต้านยังหันมามองยังร่างของหลงอวินเช่นกัน พวกมันได้เห็นซูหลี่ตั้งแต่2 วันก่อนแล้วและรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นศิษย์สืบทอดของยอดฝีมือในดินแดนรอบนอก ตอนนั้นพวกมันเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาในตัวซูหลี่และพวกมันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่าแทนที่ซูหลี่ ตอนนี้เมื่อพบว่าหลงอวินเองก็มีสถานะคล้ายกันกับซูหลี่พวกมันก็มองหลงอวินด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาเช่นกัน หลงหวินกลับเป็นศิษย์ของยอดฝีมือในดินแดนรอบนอกเช่นนี้โชคของมันกับซูหลี่นับว่าประเสริฐนัก ยังสามารถกราบยอดฝีมือในดินแดนรอบนอกเป็นอาจารย์ได้ ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมาจากจักรวรรดิศิลาทีมินเท่านั้น แต่ตอนนี้จากไก่บ้านได้กลับกลายเป็นหงฟ้าไปแล้ว เหตุใดพวกเราไม่มีวาสนาและโชคชะตาอันประเสริฐเช่นนี้บ้าง อัจฉริยะรุ่นเยาว์ของราชอาณาจักรต้าฮั่นบางคนอดไม่ได้ที่จะกล่าวตัดพ้อออกมายังกระซิบกระซาบสนทนากันระงมอัจฉริยะของราชอาณาจักรอื่นก็ไม่ต่าง หลงอวินกลับมีโชควาสนาเช่นนี้สายตาสื่อชางกระพริบวูบขณะบ่นพึมพำออกมา ก่อนที่จะได้พบพานกับต้วนหลิงเทียนและก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะสร้างชื่อเสียงจนโด่งดังขึ้นมาในราชอาณาจักรพนาคารามสื่อชางผู้เป็นหนึ่งในห้านายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ก็ย่อมรู้จักกันดีกับหลงอวินอยู่ก่อนแล้ว เพราะเหตุนี้เมื่อวันที่มันเห็นหลงอวินในการประลองของราชอาณาจักรต้านมันก็คาดเดาว่าหลงอวินสมควรพบพานโชควาสนาเช่นมัน และเรื่องราวข้อเท็จจริงเบื้องหน้าก็พิสูจน์แล้วว่ามันคาดเดาถูกต้อง แน่นอนว่าเป็นเพราะหลงอวินมีอาจารย์เป็นยอดฝีมือของจากดินแดนรอบนอกเช่นนี้ถึงทำให้มันถือครองพลังบ่มเพาะที่ไม่ธรรมดา บรรดาอดีตนายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ทั้งห้าแห่งอาณาจักรพนาคารามคงมีเพียงแต่ข้ากับหลงหวินที่ก้าวหน้ามาไกลและอยู่ณจุดสูงเช่นนี้นายน้อยเสเพลนายน้อยกระบี่ และนายน้อยอัคคีสมควรถูกทิ้งไว้ให้ลาหลังกันหมดสิ้นแล้วสื่อชางอดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน เมื่อหวนนึกถึงนายน้อยผู้ยิ่งใหญ่อีก3คนที่เคยมีชื่อเสียงทัดเทียมกันในอดีต เอาล่ะ ประการแรกเลยในนามของป้อมหมาป่านพาข้าหนิงข้านยินดีต้อนรับทุกคนที่เดินทางไกลมาถึงเมืองต้าโมกู่ไม่ว่าผลลัพธ์ในการประลอง10ราชวงศ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไรป้อมหมาป่านพาเราจะมอบของขวัญแรกพบให้แก่10ราชอาณาจักรหนิงข้านกล่าวออกเสียงดังฟังชัด และตอนนี้เองหนิงข้านก็มองมายังตัวแทนของราชอาณาจักรต่างๆตัวแทนของตระกูลราชวงศ์แต่ละราชอาณาจักรก้าวออกมา ตอนนี้เองคน10คนรวมถึงห้องเต้าฮั่นที่ลอยอยู่บนฟ้าก็ออกไปข้างหน้า ฟุบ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  พร้อมกันกับที่หนิงข้านยกมือขึ้นสะบัดปรากฏบางสิ่งพุ่งบินออกมาปานดาวหางเข้าหาคนทั้ง10ที่ก้าวออกมา ทั้ง10คนรีบเอื้อมมือไปคว้ามันเอาไว้ทันทีและเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ในมือสีหน้าของพวกมันทั้งหลายยังเริ่มแดงขึ้นด้วยอารมณ์ เศษแนวคิดบางคนยังอดไม่ได้ถึงต้องอุทานออกมาเบาๆเศษแนวคิดขั้นสูงระดับหนึ่งทั้ง10 ชิ้นนี้ถือเสียว่าเป็นอะไรที่ป้อมหมาป่านพาเราให้พวกเจ้าตัวแทนจากทั้ง10ราชวงศ์เป็นของขวัญแรกพบหนิงข้านกล่าวออกมาช้าๆขอบคุณท่านรองหัวหน้าป้อมหนิงตัวแทนของทั้ง10ราชวงศ์สูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะกล่าวขอบคุณออกมาด้วยความตื่นเต้น ถึงแม้ว่าเศษแนวคิดที่หนิงข้านมอบให้จะเป็นเพียงเศษแนวคิดที่มีระดับต่ำที่สุดแต่อย่างน้อยๆมันก็ช่วยให้สามารถทำความเข้าใจแนวคิดขั้นสูงได้ เมื่อได้รับเศษแนวคิดนี้นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้มากกว่าครึ่งที่มันจะทำให้ยอดฝีมือในตระกูลราชวงศ์ตัดผ่านไปยังด่านผันแปรธรรมชาติ สายตาของคนที่รู้ว่าเศษแนวคิดคืออะไรอดไม่ได้ที่จะสว่างไสวออกมาลมหายใจยังอดเร่งร้อนขึ้นมาเสียไม่ได้ ช่างสิ้นเปลืองอะไรเยี่ยงนี้ของขวัญแรกพบของป้อมหมาป่านพากลับเป็นถึงเศษแนวคิด เศษแนวคิดนั่นคือความเข้าใจของผู้ฝึกยุทธด่านผันแปรธรรมชาติที่ตกผลึกควบแน่นขึ้นมา และมันยังมีค่าอย่างยิ่งในตระกูลราชวะของข้าเศษแนวคิดนี่เป็นอะไรที่มีอยู่แต่ในตำนานเท่านั้น นั่นสิยอดฝีมือด่านพลังผันแปรธรรมชาติในตระกูลราชวงศ์ต่างๆยังมีจำนวนเพียงนับนิ้วได้เท่านั้น อย่าได้กล่าวถึงเศษแนวคิดที่จะเหลือทิ้งไว้หลังจากที่พวกเขาตายตกเลย หลายคนกระซิบกระซาบกัน ไม่นานเหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้ง10ที่ไม่เคยได้ยินเรื่องเศษแนวคิดมาก่อนพอได้รู้ก็ถึงกับสถานไปทันใดเมื่อรู้ว่ามันมีคุณค่าเพียงใด ตอนนี้นอกเหนือจากสองรองหัวหน้าป้อมหมาป่านพามีเพียงต้นหลิงเทียนซูหลี่หลงอวินมีดที่5และกระบี่ที่13เท่านั้นที่ยังคงความสงบเอาไว้ได้ ถึงแม้จะเป็นเฟิ่งหวู่ต้าวและเฟิ่งเทียนหวู่เองทั้งคู่ก็สถานไปเล็กน้อยเนื่องจากรู้สึกตกใจกับความฟุ่มเฟือยของป้อมหมาป่านพา ส่วนที่ต้วนหลิงเทียนและเหล่าคนที่ยังสงบอยู่ได้นั้น ก็เพราะต่างรู้กันดีว่าเศษแนวคิดระดับหนึ่งเช่นนี้มันแทบไม่มีค่าอะไรในสายตาของป้อมหมาป่านพาเลย ไม่นานทุกคนก็กลับมารู้สึกตัวเพราะหนิงข้านเริ่มกล่าวออกมาอีกครั้ง ตราบใดที่อัจฉริยะรุ่นเยาว์ของเจ้าสามารถโดดเด่นสร้างชื่อเสียงขึ้นมาในการประลอง10ราชวงศ์ครั้งนี้หลักก็พวกเจ้ายังจักได้รับรางวัลอื่นๆอีกมากมายหนิงข้านกล่าวสืบต่อ คำกล่าวของหนิงข้านยังทำให้ประกายตาของเหล่าตัวแทนราชอาณาจักรต่างเรืองวูบขึ้น เหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งหลายเองก็อดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่นอย่างวาดหวังหมายแสดงความสามารถให้เต็มที่ยามประลอง เอาล่ะ ตอนนี้เหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งหลายของ10ราชอาณาจักรที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมการประลอง10ราชวงศ์โปรดออกมาจับกลุ่มกับเพื่อนร่วมราชอาณาจักรเจ้าตรงนี้ ทันใดนั้นเหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้งหลายก็เหินร่างขึ้นฟ้ากลุ่มต้วนหลิงเทียนเองก็พุ่งขึ้นไปรวมตัวกับสื่อชางไป่เหอไป่ห้าวและอัจฉริยะคนอื่นๆของราชอาณาจักรต้าน ต้วนหลิงเทียนอีกไม่ช้าก็เร็วข้าจักเหยียบย่ำเจ้าให้จมดินและเจ้าต้องวิงวอนร้องขอความเมตตาต่อหน้าข้าเสียงแสนคุ้นเคยและอำมหิตดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียน อ๋องั้นเหรอทันทีที่ได้ยินต้วนหลิงเทียนก็หันไปมองเจ้าของเสียงทันที ตอนนี้สายตาเขาก็จับจ้องไปยังสื่อชางอริเก่าก่อนที่จะกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงดูแคลนหยามหยันเท่าที่ข้ารู้ดูเหมือนคำพูดพวกนี้ เจ้าจะพล่ามันออกมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่หรือไง เจ้าหน้าสื่อชางมืดลงโดยพลันสายตามองเขม็งไปยังต้วนหลิงเทียนอย่างดุร้ายแค้นเคือง พลังงานต้นกำเนิดในร่างกายโคจรบ้าคลั่งคล้ายพร้อมปะทุออกมาได้ทุกเวลา หากแต่สุดท้ายสื่อชางก็ทำเพียงสูดลมหายใจเข้าลึกๆระงับอารมณ์และดับเพลิงโทสะในใจไม่ได้ระเบิดออกมาแต่อย่างไร ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่มันไม่มีความมั่นใจจะสู้กับต้วนหลิงเทียนตอนนี้เลยต่อให้ต้วนหลิงเทียนจะได้กว่ามันหลายขุมมันก็ไม่กล้าลงมืออะไร ล้อกันเล่นหรือไร ที่นี่คือป้อมหมาป่านพาไม่ใช่สถานที่มันสามารถกระทำตัวตามใจชอบได้ หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนตอบโต้กับสื่อชางจนทำให้มันมีโมโหขึ้นมาอย่างอับอายเขาก็เลิกแยแสสื่อชางสืบไปเพียงหันไปมองดูเหล่าอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของ10ราชอาณาจักรที่มารวมตัวกันรอบๆทันที อัจฉริยะเหล่านี้รวมตัวกันอยู่กลางฟ้า9กลุ่มทั้งหมดเป็นตัวแทนของ9ราชอาณาจักร นั่นคนของราชอาณาจักรต้าหมิงสินะสายตาต้วนหลิงเทียนหันมองไปยังกลุ่ม10คนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ข้างๆทันที และไม่นานต้วนหลิงเทียนก็จับจ้องไปยังร่างหนึ่งในกลุ่มนั้น อันที่จริงเป็นเพราะบุคคลผู้นี้เขาถึงรู้ได้ว่านี่คือกลุ่มของราชอาณาจักรต้าหมิง เจ้าเหวยอี หนึ่งในสองยอดอัจฉริยะของราชอาณาจักรต้าหมิง ชื่อเสียงเลื่องลือพอๆกับองค์ชายรัชทายาทแห่งราชวงศ์ ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนมองเจ้าเหวยอีอีกฝ่ายนั้นก็ได้มองดูเขาอยู่ก่อนแล้ว พอสายตาต้วนหลิงเทียนสบกับมัน มันก็หลบสายตาทันทีคล้ายเจ้าเหวยอีผู้นี้ไม่กล้าสบตากับเขา บางทีการที่ได้ปะทะกับต้วนหลิงเทียนครั้งแรกในวันนั้นจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของมันไม่น้อย นอกจากนั้นต้วนหลิงเทียนยังได้เห็นองค์ชายสามและกลุ่มอัจฉริยะรุ่นเยาว์บางคนที่มีเรื่องกับเขาที่เหลาเพลิงน้ำแข็ง หากแต่ตอนนี้สีหน้าของพวกมันไม่ค่อยจะสู้ดีนักเมื่อมองมายังเขา ถ้างั้นคนผู้นั้นก็คงเป็นองค์ชายรัชทายาทของราชอาณาจักรต้าหมิงหลูหยงสินะชายหนุ่มที่ลอยตัวข้างๆองค์ชายสามหลูเห่านับว่าเตะตาต้วนหลิงเทียนไม่น้อย ชายหนุ่มผู้นี้และดูน่าเกรงขามทุกท่วงท่าอริยบทแผ่แรงกดดันและกลิ่นอายของผู้สูงศักดิ์ออกมาราวกับเป็นเจ้าคนนายคนแต่กำเนิด แน่นอนว่าเพราะสิ่งนี้ต้วนหลิงเทียนจึงคาดเดาตัวตนของมันได้ไม่ยาก หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็กวาดตามองไปยังเหล่าอัจฉริยะรอบๆกระทั่งมาหยุดสายตาอย่างร่างของคนสองคน คนพวกนี้เป็นผู้ที่มีเรื่องราวขัดแย้งกับจางโฉยงและเขาที่เหลาอาหารใกล้ๆกับป้อมหมาป่านพาเมื่อ 2-3 วันก่อนดูเหมือนว่าพวกมันจะมาจากราชอาณาจักรต้าชู พวกนี้คงเป็นอัจฉริยะของราชอาณาจักรต้าชูงั้นสินะต้วนหลิงเทียนครุ่นคิดในใจ ไม่นานเหล่าอัจฉริยะของทั้ง10ราชอาณาจักรก็มายืนรวมกลุ่มกันเรียบร้อยสายตาทุกคนยังจับจ้องมองมาที่หนิงข้าน ทันใดนั้นเอง วูบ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  ปรากฏร่าง10ร่างพุ่งออกมาจากป้อมหมาป่านพาบรรลุถึงน่านฟ้ายืนเคียงข้างหนิงข้านและฟงเหวยในชั่วพริบตา เหล่านี้ก็เป็นชายชราสวมชุดสีเขียว ป้ายบนอกของผู้เฒ่าเหล่านี้ลายปักหมาป่านพากลับมีดวงตาสีเงินพวกเขาเป็นผู้อาวุโสของป้อมหมาป่านพาหลายคนคาดเดาอัตลักษณ์ของชายชราเหล่านี้ได้จากลายปักที่อกเสื้อ มีเพียงศิษย์หลักและผู้อาวุโสของป้อมหมาป่านพาเท่านั้นที่มีคุณสมบัติแสดงลายปักหมาป่านพาดวงตาสีเงิน ยิ่งไปกว่านั้นชายชราทั้ง10นี้ก็แลดูไม่ธรรมดาสภาวะยังน่าเกรงขามสมควรเป็นผู้อาวุโสของป้อมหมมาป่านพาไม่ผิดแน่ เอาละอีกเดี๋ยวอาวุโสทั้ง10คนนี้จะแยกย้ายกันไปยังกลุ่มอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของแต่ละราชอาณาจักรถึงตอนนั้นพวกเขาจักเอาไข่มุกวัดอายุออกมาพวกเจ้าทั้งหมดต้องใช้มือจับไข่มุกนั่นทีละคนเพื่อตรวจสอบอายุหนิงข้านกวาดตามองไปยังอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้ง100คนรอบๆค่อยกล่าวสืบต่อข้าคิดว่าทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่าป้อมหมาป่านพาเราเพียงอนุญาตให้รุ่นเยาว์ที่มีอายุน้อยกว่า40ปีเท่านั้นเข้าร่วมการประลอง10ราชวงศ์ คำกล่าวของหนิงข้านก็ไม่ได้นับว่าแปลกอะไรสำหรับคนส่วนใหญ่ เนื่องจากข้อจำกัดนี้ยังแพร่กระจายไปกระทั่งอาณาจักรเล็กๆอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทุกคนสมควรทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว หืมตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนสังเกตเห็นว่ามีอัจฉริยะราวๆ 2-3 คนของราชวงศ์หนึ่งสีหน้าซีดลงทั้งแลดูกระสับกระส่ายกระวนกระวายปานมีความในใจไม่น้อย เหรือพวกมันปิดบังอายุที่แท้จริงของพวกมันกันนะต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะบ่นพึมพำคาดการออกมา ตอนนี้เหล่าอาวุโสของป้อมหมาป่านพาทั้ง10คนก็แยกย้ายกันไปหากลุ่มอัจฉริยะรุ่นเยาว์ทั้ง10กลุ่มละคน หนึ่งในนั้นก็พุ่งมาหยุดหน้าต้วนหลิงเทียนและอัจฉริยะรุ่นเยาว์คนอื่นๆของราชอาณาจักรต้าฮั่น ไข่มุกสีขาวเม็ดหนึ่งพลันผุดจากอากาศว่างเปล่าวางตั้งอยู่บนมือของอาวุโสดังกล่าวพื้นผิวของไข่มุกนี้ยังเปล่งแสงสีขาวจางๆมองไปแปลกตาไม่น้อย ไข่มุกวัดอายุเหลือบมองแวบเดียวต้วนหลิงเทียนก็จดจำได้ทันทีนี่เป็นไข่มุกวัดอายุไม่ผิดแน่ และแน่นอนว่าไข่มุกวัดอายุนี้ก็ไม่ได้มีอำนาจมากมายอะไรสามารถวัดได้เฉพาะผู้ที่มีอายุต่ำกว่า70ปีลงมาเท่านั้น ตราบใดที่คนอายุน้อยกว่า70ปีวางมือไว้บนไข่มุกเม็ดนี้มันก็จะตอบสนองก่อให้เกิดปรากฏการณ์แตกต่างกันไป เมื่อเด็กอายุ1ขวบปีวางมือลงบนไข่มุกวัดอายุเม็ดนี้แถบสีแดงเข้มจะปรากฏออกมา1แถบ เด็กอายุ2ขวบปีจะทำให้เกิดแถบสีแดงเข้ม2แถบ เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนถึงเด็กอายุ10ขวบปีจะทำให้แถบสีแดงเข้มปรากฏขึ้นมา10แถบ เมื่อเด็กอายุ11ปีวางมือลงบนไข่มุกมันจะไม่ปรากฏแถบสีแดงเข้มอีกต่อไปหากแต่จะเป็นสีส้มแทน แดงเข้มส้มเหลืองเขียวน้ำเงินครามม่วงทุกเฉดสีจะมีแถบสีได้มากที่สุด10แถบ รุ่นเยาว์อายุ20ปีจะทำให้มีแถบริบบิ้นสีส้มปรากฏ10แถบ รุ่นเยาว์อายุ21ปีจะทำให้แถบสีเหลืองปรากฏ1แถบ รุ่นเยาว์อายุ30 ปีจะทำให้มีแถบริบบิ้นสีเหลืองปรากฏ10แถบ รุ่นเยาว์อายุ31ปีจะทำให้มีแถบริบบิ้นสีเขียวปรากฏ1แถบ รุ่นเยาว์อายุ40ปีจะทำให้มีแถบริบบิ้นสีเขียวปรากฏ10แถบ เป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนผู้ที่มีอายุ70จะทำให้มีแถบสีม่วงปรากฏขึ้น10แถบ และเมื่อคนที่อายุมากกว่า70ปีวางมือลงบนไข่มุกวัดอายุไข่มุกวัดอายุก็จะแสดงอาการผิดแปลกออกมาทันใดทำให้ไม่สามารถวัดอายุได้ตามปกติ ไม่นานกลุ่มต้นหลิงเทียนและอัจฉริยุนยร่อนของราชอาณาจักรต้านก็ทยอยกันมาวางมือบนไข่มุกวัดอายุ แถบสีที่ราวกับปรากฏออกมาจากอากาศว่างเปล่าบนผิวไข่มุกวัดอายุนั้นอดไม่ได้ที่จะทำให้ประกายตาผู้คนที่ชมมองสว่างขึ้น ผู้คนส่วนใหญ่นั้นมีอายุ35ปีขึ้นไป ไม่นานก็ถึงตาของซูหลี่ เมื่อซูหลี่วางมือลงบนไข่มักวัดอายุแถบสีเหลืองพลันปรากฏขึ้นมา10แถบบ่งบอกได้กระจ่างชัดว่าซูหลี่ยังเพิ่งมีอายุได้แค่30ปีเท่านั้น อะไรซูหลี่ผู้นั้นยังเพิ่งมีอายุแค่30ปีเท่านั้นหรือทันใดนั้นเหล่าอัจฉริยะของราชอาณาจักรต้านที่ไม่รู้อายุของซูหลี่ก่อนหน้าอดไม่ได้ที่จะโพล่งออกมา เช่นนั้นกล่าวอีกอย่างได้ว่าเมื่อปีที่แล้วยามประลองจัดอันดับอัจฉริยะของราชอาณาจักรต้าฮั่นซูหลี่ยังเพิ่งมีอายุเพียง29ปีอีกฝ่ายอายุน้อยกว่า30สมแล้วกับที่เป็นศิษย์สืบทอดของกระบี่ที่13หนิงข้านรองหัวหน้าป้อมหมาป่านพาย่อมสังเกตเห็นเรื่องนี้ได้ประกายตาของมันสว่างขึ้นทันใดอดไม่ได้ที่จะชมเชยออกมาเล็กน้อย ถึงแม้ว่าเสียงของหนิงข้านจะไม่ได้ดังมากมายอะไรแต่ทุกผู้คนรอบๆล้วนได้ยินกันทั่ว ทันใดนั้นไม่ว่าจะตัวแทนหรืออัจฉริยะของอีก9อาณาจักรที่เหลือล้วนหันมองไปยังไข่มุกวัดอายุที่มีมือของซูหลี่วางทาบอยู่แทบจะพร้อมเพรียงกันทันใด ทั้งหลายต่างก็ตกใจไม่น้อยเมื่อเห็นแถบสีเหลือ10แถบปรากฏอยู่บนนั้นเขาอายุเพียง30ปีหรือ สมแล้วที่เป็นศิษย์ของยอดฝีมือจากด่านมีดดาบของดินแดนรอบนอกได้พรสวรรค์ตามธรรมชาติเช่นนี้ชวนให้ตกตะลึงนัก ตอนแรกข้าคิดว่าเขาเพียงแค่โชคดีถึงได้เป็นศิษย์ของยอดฝีมือมาตอนนี้ดูเหมือนข้าจะพอเข้าใจแล้วว่ายอดฝีมืออย่างกระบี่ที่13รับเขาเป็นศิษย์เพราะอันใด อัจฉริยะรุ่นเยาว์ของราชอาณาจักรอื่นต่างระบายลมหายใจออกมา อะไร เจ้าอายุ40แล้ว ทันใดนั้นเสียงเข้มน่ากลัวพลันดังขึ้น ทำให้สายตาของมุทกผู้คนและจากซูหลี่หันมองไปทิศทางหนึ่งไกลตา มาจากกลุ่มคนของราชอาณาจักรต้าชูประกายตาต้นหลิงเทียนเรืองวูบขึ้นทันใดทั้งหันไปมองดูแหล่งกำเนิดเสียงเมื่อครู่ ตอนนี้คล้ายอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของราชอาณาจักรต้าชูจะประสบปัญหาแล้วทั้งยังเป็นปัญหาอันใหญ่หลวง มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่หน้าตาก็ค่อนไปทางชายวัยกลางคนกำลังวางมือบนไข่มุกวัดอายุอยู่หากทว่าตัวไข่มุกกลับปรากฏแถบสีเขียวออกมาถึง10แถบ แถบสีเขียวปรากฏออกมา10แถบย่อมหมายความว่าอายุของมันมีถึง40ปีแล้ว หืมอายุ40ปีเช่นนั้นหรือสีหน้าของรองหัวหน้าป้อมหมาป่านพาทั้งสองคนเปลี่ยนไปทันใดใบหน้ายังดิ่งลงมาทันทีเมื่อเห็นภาพดังกล่าว ตอนนี้เองกลิ่นอายชวนให้สยดสยองพลันแผ่ซ่านออกมาโดยมีทั้งคู่เป็นจุดศูนย์กลางกลิ่นอายนี้ยังทำให้ตัวแทนและรุ่นเยาว์ของราชอาณาจักรทั้ง10บังเกิดความรู้สึกเหน็บหนาวขึ้นมาทั่วกาย ฟุบ ภายใต้ทุกสายตาของผู้คนอยู่ดีๆร่างของรองหัวหน้าป้อมหมาป่านพาฟงเหวยพลันวูบหายไปจุดเดิมอย่างอัศจรรย์ ปรากฏตัวอีกครั้งก็บรรลุถึงด้านข้างชายหนุ่มอายุ40ปีผู้นั้นแล้ว เจ้าอายุ40แล้วเช่นนั้นหรือฟงเหวยจับจ้องไปยังชายหนุ่มเบื้องหน้ากลิ่นอายที่แผ่ซ่านออกมาจากทั่วร่างกดทับไปยังชายหนุ่มผู้นั้นจนมันหน้าซีดทั่วร่างยังสั่นระริกไปทันใด ตอนนี้มันรู้สึกราวกับสิ่งที่ยืนอยู่เบื้องหน้าหาใช่ผู้คนไม่หากแต่เป็นหมาป่านพาดุร้ายที่กำลังอ้าปากกระหายเลือดเตรียมขย้ำกลืนกินมันลงไปได้ทุกเวลา ค่ะขอรับท่านรองหัวหน้าป้อมฟงค่ะข้าเพิ่งอายุ40ปีไม่กี่วันที่ผ่านมาสะสมควรมิมีปัญหาอันใดใช่หรือไม่ชายหนุ่มกล่าวถามเสียงสั่นท่าทางหวาดกลัวไม่น้อย คิ้วของต้วนหลิงเทียนโค้งขึ้นทันใดเมื่อเห็นภาพนี้ ชายหนุ่มคนนี้กลับเป็นชายหนุ่มของราชอาณาจักรต้าชูไม่กี่คนก่อนหน้าที่เผยท่าทางกระวนกระวายใจและหน้ามืดลงหลังจากที่ได้ยินเรื่องไข่มุกวัดอายุที่หนิงข้านประกาศก่อนหน้า ในเมื่อตอนนี้มันอายุได้40ปีแล้วก็เท่ากับว่าละเมิดกฎข้อบังคับและกติกาการประลองแข่งขัน10ราชวงศ์ที่ป้อมหมาป่านพากำหนดเอาไว้ ท่าทางมันจะถึงคราวเคราะห์ถูกทุบตีแน่แล้วทันทีที่ชายหนุ่มคนหนึ่งกล่าวจบ ต้วนหลิงเทียนกลับสัมผัสได้ถึงเจตนาฆ่าฟันที่แผ่ซ่านออกจากร่างของฟงเหวยได้ชัดเจน ทั้งยังเป็นเจตนาฆ่าฟันอันหนาวแยะเยือกนัก